คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาตามกันต่อนะครับกับเซียนลุนงวดที่แล้วชุดเต็ม 3 ตัวยังคงเดินดีต่อเนื่อง แต่เป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับเซียนลุนให้เลขเด่นหลักร้อยมี 6 มี 2 มี 0 เลขที่เข้าคือ 0 นะครับงวดที่ 1 พฤศจิกายนออก 044 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่าง ก็เข้าเลขเด่นเหมือนกันครับเลขเด่นที่เซียนลุนให้มี 2 และ 3 เข้าเลขเด่นชุด 2 ตัวเต็มๆส่วนงวดถัดไปเซียนลุนก็ให้มาแล้วนะครับงวด 16 พฤศจิกายน เด่นหลักร้อยมี 8 มี 4 มี 2 และชุด 3 ตัวได้แก่ 8 0 5 8 1 5 8 2 5 และ 4 0 5 4 1 4 4 0 4 2 0 4 2 1 4 2 5 1 ชุดรองมี 4 0 1 2 0 1 8 4 1 และ 250854 ตามกันต่อกับปฏิทินคำชะโนดสีงวดที่ผ่านมาเดินดีครับ แต่งวดที่ 1 พฤศจิกายน ยังไม่ผ่านนะครับ งวดที่ 16 พฤศจิกายน ปฏิทินคำชะโนดให้เด่น 4 กับ 9 2 ตัวได้แก่ 414048 และ 919094 มาลุ้นกันครับว่างวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ